วันนี้จะให้รู้ข้อธรรมอันหนึ่งที่ พระศาสดาเรียกว่า รู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเป็นการเห็นธรรม และรู้ตรงนี้เป็นการเห็นเรา นะเห็น ตถาคตเห็นพระองค์ นะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา และการเห็นธรรมคืออะไรเห็นธรรมก็คือเห็นปฏิจจสมุปบาท นะ ปฏิจจสมุปบาทหรือว่าปฏิจจสมุปปนาธรรมมา ทีนี้ปฏิจจสมุปบาทกับปฏิจจสมุปปนธรรม ต่างกันอย่างไร จะแยกให้ดูนะพระศาสดา แยกแยะไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ปฏิจจสมุปบาทเนี่ย บาลีก็ใช้หลายคำนะคำหนึ่งที่ เรา น่าจะได้ทราบไปก็คือปฏิจจสมุปปาโท นะ มีขึ้นจอไหมข้างล่างมีขึ้นไหม ปฏิจจสมุปปาโท หรือปฏิจจสมุปปาทังหรือปฏิจจสมุปบาท แล้วก็ปฏิจจสมุปปนธรรม นะที่พระองค์บอกกับสาติว่าเรากล่าวว่าวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม โดยปริยายเป็นอันมาก นะเว้นจากเหตุปัจจัยแล้ววิญญาณมิได้มีไม่ใช่หรือ ตัวปฏิจจสมุปปนธรรม นะบาลีใช้คำว่าปฏิจจสมุปปนาธรรมมา นะ ปฏิจจะก็คือเหตุสมุปปันก็คือเกิด นะ ธรรมาธัมมังก็คือธรรมชาตินั้นๆ เห็นตรงเนี้ยชื่อว่าเห็นพระองค์ และพระองค์ก็บอกธรรมเนี้ย เป็นธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ และพระองค์บอกว่าถ้าจะ สรรเสริญพระองค์ให้ถูกต้องตามที่เป็นจริง ก็ให้สรรเสริญพระองค์ว่าพระองค์รู้เรื่องของปฏิจจสมุปบาท นะ คำที่ใช้ปฏิจจสมุปปาทันจะนะหรือปฏิจจสุปาทัน ปฏิจจสมุปปันเน ธัมเม นะ ปฏิจจสมุปปาโท นะ เราลองดูพระองค์จะบอกว่า ชาติปัจจยาภิกขเวชรามรณัง คือชาติเป็นเหตุชรามรณะ นะ ชาติเป็นเหตุของชรามรณะ ชาติเป็นเหตุชรามรณะ ภวะ ปัจจยาชาติ ภวะเป็นเหตุชาติ แล้วอะไรเป็นเหตุของ ภวะภโว พงบอกว่าอุปทาน เป็นเหตุของภพ นะภวะภโวก็คือภพ แล้วอะไรเป็นเหตุของอุปทานก็คือตัณหาเป็นเหตุของอุปทาน นะ เวทนาเป็นเหตุของตัณหา ก็ไล่สายปฏิจจะไปนี่ การที่ หยิบยกมาแต่ละอันว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเนี่ย เกิดเป็นเหตุของแก่ตาย แก่คือเสื่อมตายคือดับ นะเสื่อมดับนะหรือแก่ตายเนี่ย มันมีอะไรเป็นเหตุ มันมีเกิดเพราะเกิด เลยมีเสื่อมและมีดับ มีแก่และมีตาย นะ นี้คือธรรมอันเป็นเหตุ นะแก่ตายเป็นธรรมที่เกิดมาจากเหตุ นะ อาศัยการเกิดเนี่ย ถ้าบอกทั้งสองอันเนี่ยบอกทั้งธรรมอันเป็นเหตุ แล้วก็ธรรมที่เกิดมาจากเหตุ นะจะมีคำว่าปัจจยาเนี่ย นะชาติปัจจยาชรามรณัง บอกครบอย่างเงี้ย นะจะเรียกว่าปฏิจจสมุปปาโทหรือปฏิจจสมุปบาท นะ ปฏิจจสมุปปาโท นะ ทีนี้ไปดูปฏิจจสมุปปนนาธรรมา ปฏิจจสมุปปนนาธรรมาเนี่ยจะหยิบยกมาอันเดียว นะหยิบยกมาอันเดียว ชรามรณัง นี่พระองค์หยิบชรามรณะ แก่และตาย แก่และตายเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนาธมฺมา แก่และตายเนี่ย เป็นธรรมที่เกิดจากเหตุ หยิบมาอันเดียว ธรรมนี้เกิดจากเหตุ ดังนั้นถ้าเราหยิบอันเดียวเนี่ยจะเรียกว่าปฏิจจสมุปปนาธมฺมา แต่ถ้าหยิบสองอัน ว่าชาติ เป็นเหตุชรามรณะอันนี้ปฏิจจสมุปปาโทหรือปฏิจจสมุปบาท หยิบอันเดียวว่าเนี่ยชรามรณะเนี่ยเป็นธรรมที่เกิดจากเหตุ เกิดจากเหตุอะไรยังไม่พูดแต่บอกว่าธรรมเนี้ยเกิดจากเหตุ อันนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรมหรือปฏิจจสมุปปนาธมฺมา นี่แยกกันอย่างนี้อันนี้สำคัญมากนะ นี่ประเด็นนี้เป็น ประเด็นใหม่ที่ยังไม่ได้เคยบอกมาให้ชัดยังไม่ได้ชี้พระสูตรให้ชัดมาก่อน แล้วก็ในพระสูตรเนี่ยก็จะมีความชัดความลึกลงไปอีกว่า <coughs> พระองค์ก็จะบอกว่าธรรมเนี้ย มันเป็นอาการยังไง นะก็ไปดูบาลีเนี่ยนะ ชรามรณะชรามรณะเนี่ยหรือชรามรณังเนี่ย นะ ตัวชรามรณังเนี่ย มันเป็นธรรมที่เป็นอะไรอนิจจัง นะพระองค์ก็จะ บอกคุณสมบัติของมันว่ามันเป็นอนิจจังนะ เป็นสังขตัง เป็นธรรมที่ ถูกปรุงแต่งได้เป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยง นะเป็นสังขตะ สังขตังเป็นธรรมที่ถูกปรุงแต่ง เป็นปฏิจจสมุปปนัง เป็นธรรมที่เกิดจากเหตุ นะ เป็นขยธรรมานะขยธรรมัง เป็นธรรมที่มีความสิ้นไป เป็นวยธรรมา นะเป็นธรรมที่มีความเสื่อมไป วยธรรมัง วยะคือเสื่อมธรรมังคือธรรมธรรมที่มีความเสื่อม เป็นวิราคะธรรมัง เป็นธรรมที่มีความจางคลาย เป็นนิโรธนะนิโรธธรรมัง เป็นธรรมที่มีความดับ ดังนั้นมีกี่อันมีอนิจจังหนึ่งสังขตังสอง ปฏิจจสมุปปนังสาม ขยธัมมังสี่ นะวยธัมมังห้า วิราคะธัมมังหก และนิโรธธัมมังเจ็ด นะ นี่มีเจ็ดอาการนะเจ็ดอาการ และสังเกตในอาการเหล่านี้นะพระองค์ การ พูดของพระองค์เนี่ยจะเรียงลำดับด้วย เราเห็นไหมพระองค์เรียงเนี่ย พระองค์เรียงอนิจจัง ไม่เที่ยงก่อน นะ เรียงสังคตะต่อมาเรียงปฏิจจสมุปปนัง เรียงขยธัมมังวยธัมมังวิราคะธัมมังนิโรธธัมมังนะ มันจะแปลคล้ายๆกันเลย นะสิ่งนี้จะแปลคล้ายๆกันคือ ความไม่เที่ยงการแปลเปลี่ยน ความเสื่อมความสลาย ความสิ้นความเสื่อมความจางคลายเนี่ยอันไหนมาก่อนอันไหนใช้ก่อนใช้หลัง เดี๋ยวมันจะมีอีกตัวนะมีอัตถังคมะอัตถังคโม นะ มีตัวนี้อีกที่สามารถ เสริมเข้าไปแทรกเข้าไปก่อนนิโรธธรรมังได้ อัตถังคมะก็คือการตั้งอยู่ไม่ได้ นะแล้วก็ค่อยไปสู่ความดับ นะ เราลองดูเนี่ยคำว่าขยะขยะเนี่ย นะ ก็คือความ สิ้นความเสื่อม เราลองดูแต่ละสำนักเขาแปลว่าอะไรกันบ้างนะไปดูฉบับหลวง62ฉบับหลวง62ขยะเนี่ยเขาใช้ว่าสิ้นไป ไปดูของ มหาจุฬา62มหาจุฬาก็ใช้ว่าสิ้นไป ความสิ้นไป ไปดูของฉบับเฉลิมพระเกียรติ 62ใช้ความสิ้นไปเหมือนกัน ความสิ้นไป ดู62ทั้งหมด นะ หัวข้อที่62เหมือนกัน สังเกตดูดีๆว่า เรานึกออกไหมว่า คำว่าขยะขยาเนี่ยพระองค์เคยใช้กับคำว่าตัณหาตัณหักขยะตัณหักขยา แปลว่าความสิ้นตัณหาความสิ้นตัณหาคือนิพพาน ตัณหักขยะตัณหักขยาเนี่ยเป็นหนึ่งในชื่อแทนนิพพาน เห็นนะ ดูลักษณะการใช้คำของพระองค์ นะดังนั้นเราจะเห็นว่าขยะขยาเนี่ยพระองค์ใช้มาทีหลังอนิจจังแต่ใช้มาก่อนวยะ นะวยะไปใช้ตรงไหน ถ้าเราจำได้ว่า กฎของสังคตะกับอสังคตะ นะ จะมีคำว่าใช้คำว่าวยะ นะ ว่า สังคตะเนี่ย ลักษณะของสังคตธรรม กับลักษณะของอสังคตธรรมอันเนี้ยจะใช้วยะ ก็คือมีสามอุปาโทปัญญายติแล้วก็วโย วโยปัญญายติ นะ อุปาโทคือเกิดวโยคือเสื่อม ทิฏฐสารยตตังปัญญายติอสังคตะก็คือณอุปาโทณวโยณอุปาโทคือไม่เกิดณวโยปัญญายติคือไม่เสื่อม นะนี่วยะ วยะวโยเนี่ยนะ จะใช้กับกฎสังคตะ นะ มาอันนี้นะวยธรรมมาเนี่ยวยธรรมมา ดังนั้นวยะใช้ระดับต่อมาจากขยะ นะ ขยะธรรมมาก่อนแล้วค่อยวยธรรมมานะ จากนั้นเป็น วิราคะธรรมมาจางคลาย นะจางคลายเป็นธรรมที่จางคลาย จางคลายแล้วค่อยอะไรนิโรธธรรมมานะ เป็นธรรมที่ดับไป นะ ให้ดูตามลำดับนะเริ่มจากพระองค์ใช้คำว่าอนิจจังก่อนอนิจจัง สังขตัง สังขตังก็คือนะ ปัจจัยปรุงแต่งหรือปัจจัยนี้ประชุมแต่ง หรืออันนี้ก็บอกว่า ปัจจัยปรุงแต่งของมหาจุฬาบอกปัจจัยปรุงแต่งอันนี้ก็กระชับดีสั้นดี ปัจจัยปรุงแต่ง ของฉบับเฉลิมพระเกียรติก็บอกปัจจัยปรุงแต่ง สังคตัง อนิจจังคือไม่เที่ยง สังคตัง ก็คือ ปรุงแต่ง นะ ปฏิจจสมุปปนัง ก็คืออาศัยการเกิดขึ้น อาศัยการเกิดขึ้นแปลเหมือนกันหมดอันนี้อาศัยการเกิดขึ้น เฉลิมพระเกียรติอาศัยการเกิดขึ้น มหาจุฬาอาศัยกันและกันมีแถมมานิดหนึ่งนะ อาศัยการเกิดขึ้นจะกระชับหน่อยก็เหมือนกับฉบับหลวงว่าอาศัยการเกิดขึ้น คือปฏิจจสมุปปนัง เป็นอนิจจัง นะ เป็นอนิจจังคือไม่เที่ยง เป็นสังขตังอนิจจังสังขตังอันปัจจัยปรุงแต่ง เป็นของไม่เที่ยง เป็นของปรุงแต่ง อาศัยการเกิดขึ้นนะปฏิจจสมุปปนัง แล้วก็ขยะธัมมัง มีความสิ้นไป วยธัมมัง มีความเสื่อมไป นะ วิราคะ ธัมมัง นะ มีความคลายไป นะหรือมีความจางคลายไปมีความคลายไป จางคลายหรือคลายเนี่ยนะ แล้วก็นิโรธธัมมัง เจ็ดอาการ นะเป็นธรรมที่มีความดับ ธรรมลักษณะเนี้ย จะเรียกว่า ปฏิจจสมุปปนาธรรมมา นะ ปฏิจจสมุปปนาธรรมมา หรือภาษาไทยที่มักจะใช้กันก็คือปฏิจจสมุปปนธรรม เป็นธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นลักษณะจะมี7อาการอย่างนี้ แล้วก็จะใช้เป็นอันเดียวก็คือชรามรณะ นะแล้วก็ต่อมาก็พระองค์ก็ใช้อะไร ไล่สายปฏิจจสมุปบาทขึ้นไป นะ นะ มีอุปทานมีภพมีอุปทาน มีเวทนาเนี่ย ผัสสะสลายตนะนามรูปวิญญาณ ไล่ไปถึงอวิชชา สายปฏิจจะเนี่ยหยิบมาตัวเดียวแล้วไล่ขึ้นไปเนี่ย อันเนี้ยเป็น ปฏิจจสมุปปนาธรรมมา แต่ถ้าพูดสองอันนะนี้เป็นเหตุอันนี้ อันนี้ปฏิจจสมุปปาโท แต่ถ้าหยิบอันเดียวมา ว่า ธรรมอันเนี้ยนะ แก่และตายเนี่ยนะหรือว่าชาติหรือว่าภพ นะหรือว่าอุปทานหรือว่าตัณหาหรือว่าไล่มาผัสสะวิญญาณนามรูปเนี่ยไล่มาเรื่อยๆเนี่ยนะแต่ละอันเนี่ย อันเนี้ยเป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมมานะเป็นธรรมที่ เกิดจากเหตุอาศัยเหตุในการเกิดขึ้น นะข้อต่างกันคืออย่างนี้นะ แล้วก็มีข้อต่างใน รายละเอียดเพิ่มขึ้น นะก็คืออย่างตัวปฏิจจสมุปปาโทเนี่ยหรือปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ก็จะมี ลักษณะอาการที่พระองค์ ตรัสว่าเป็น สิ่งที่พระองค์จะเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ลักษณะอาการอย่างนี้แล้ว อีกลักษณะหนึ่งก็คือธรรมชาติเนี่ย มันเป็นตถตานะคือความเป็นอย่างนั้นหรือเป็นเช่นนั้นเอง เป็นอวิตถตานะคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตาคือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น และเป็นอิทัปปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะ ลักษณะอาการที่เป็นลักษณะข้อธรรมอย่างนี้นะพระองค์จะเรียกว่า ปฏิจจสมุปปาโทนะหรือปฏิจจสมุปบาท วุจติภิกขเวปฏิจจสมุปปาโทนะ วุจติแปลว่าเรียกกันว่ากล่าวกันว่า ปฏิจจสมุปปาโท นะลักษณะของเขาเป็นยังไงเป็นตถตา นะ เป็นอวิตถตาตถตาคือความเป็นอย่างนั้นหรือเป็นเช่นนั้นเอง เป็นอวิตถตาไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นหรอกนะไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตาก็คือมันจะไม่เป็นไปโดยประการอื่น นะถ้ามีชาติจะมีชรามรณะมันจะไม่เป็นอย่างอื่นเป็นอย่างนี้ตลอดกาลอดีตอนาคตปัจจุบัน นะ เป็นอิทัปปัจจยตานะก็คือ เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้น มันจะเป็นอย่างนี้และธรรมชาติเนี่ย ตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นเนี่ยย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวเป็นความตั้งอยู่แห่งธรรมดา นะ เป็นความตั้งอยู่แห่งธรรมดา เรียกว่า ธรรมัตถิตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาธรรมนิยามตา ธรรมัตถิตา นะ ธรรม นิยามตา และเป็นอิทัปปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เห็นไหมคำว่าอิทัปปัจจยตาเนี่ยมัน เชื่อมโยงไปทุกอันทุกอันทุกอัน นะ ก็เลย มีการหยิบยกคำนี้ขึ้นมาว่ามันคือหัวใจหรือคือหลักนะ ที่ครอบคลุมหมดนะอิทัปปัจจยตา นะ ว่านี้มีนี้มีนี้เกิดนี้เกิดนี้ไม่มีนี้จะไม่มี นี้ดับนี้จะดับ อันนี้คืออิทัปปัจจยตา อันนี้ก็คือความ เหมือนนะความต่าง นะ และความหมายของคำว่า ปฏิจจสมุปบาท นะ หรือปฏิจจสมุปปาโทเนี่ยกับคำว่า ปฏิจจสมุปปนธรรมหรือปฏิจจสมุปปนาธรรมมา นะ อันนี้จะอยู่ในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่16นะ เล่มที่16หัวข้อที่ นะหัวข้อที่60 61 62นะจะเรียงกันไปเลยนะ60 61แล้วก็62ดูให้หมดนะถ้าดูไม่หมดเดี๋ยวคำจะตกหล่นจะหายไป นะ ฉบับหลวงก็เล่มที่16เหมือนกันแล้วก็ดูหัวข้อที่60 61 62นะเราโหลดโปรแกรม e-ติปิฎกะเข้าไปแล้วเราก็จะได้สามารถเทียบเคียง นะ เทียบเคียงพระสูตรต่างๆของแต่ละเล่ม แต่ละสำนักในพระไตรปิฎกได้ แล้วก็ตรวจบาลีได้ นะ วันนี้ก็ให้ ข้อธรรม อันเป็นโลกุตละว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา นะหรือข้อธรรมที่เรียกว่าเป็นกถาวัตถุ นะ ที่พระองค์บอกว่าเป็นเรื่องของความมักน้อยสันโดษสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ รู้ตรงนี้แล้วนะ เข้าถึงวิมุตติญาณทัศนะได้ เข้าถึงนิพพานังหรือนิพพานธาตุยา หรืออสังขตาธาตุ นะ หรืออชาตัง หรืออมตังอมตะความไม่ตายได้ ก็จะฝากข้อธรรม ไว้ประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญ อีกประเด็นหนึ่งนะที่ ลงรายละเอียดนะเก็บรายละเอียดของเรื่องของปฏิจจสมุปบาท ให้ ละเอียดละออขึ้นลึกซึ้งขึ้น นะ